รับบทเป็น Organizer ท่านหนึ่งนะคะ จัดกิจกรรมต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง เป็นงานของ Microsoft Asia Night Party เดี๋ยวพาไปดูแบบเร็วๆ โอเค พอละกลับมา รอบนี้ก็ work ร่วมกับพี่มัมด้วยนะคะ แบ่งกันดู กินอะไรรองท้องก่อนนะคะ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ใช้ในงานเด็กๆนะคะ นี่ก็น้องๆ <laughs> ทีมนะคะทำงานด้วยกันก็หลายครั้งละพี่มัมกับแม็กนะคะ ก็โดนด้วย รวมถึงตัวดิฉันเองนะคะ นี่นี่นี่ full turn ไปหนึ่งครั้งนะคะ จะบอกว่า B ก็ทำไปได้ คริสเหรอ อย่าหวังเลย ประชุมก่อนหน้ามัน late ไปหน่อยนะคะ เวลาในการ set up เลยน้อยลง เราเลยต้องแบบร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ช่วยพี่ๆเขาคนหรือว่าทำอะไรให้มันเข้ามา set up ให้เร็วที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นของที่เราเตรียมไว้ในการที่จะมาเล่นเกม ก็ปล่อยให้เด็กๆบริหารจัดการไปแล้วมาเดินดูงานรอบๆนะคะ ว่าโอเคไหม ก่อนจะถึงมือผู้บริโภคนะคะ เราก็ต้องมา demo ก่อน demo ก่อน อ่าไม่โดนไม่โดนอ่ะ โดนละ วันนี้เอาสามซุ้มมาลงนะคะ ก็จะมีซุ้มปาโป่ง ยิงปืนยาว แล้วก็ปากระป๋องค่ะ ต้องบอกว่าถูกใจชาวต่างชาติมากเลยนะคะ บางคนเขาวนเล่นกันอยู่หลายรอบค่ะ แล้วก็ในงานก็จะมีการแสดงแบบว่าเป็นหุ่นละครโจลุยนะคะ มีโชว์ราวกระทบไม้ที่แขกสามารถมาเล่นได้ด้วยค่ะ นอกจากมาเป็น เอ็ม ซี ให้แล้วพี่อาร์ตก็แถมร้องเพลง entertain ให้ด้วยนะคะ สองคนนี้ก็มีความไม่ยอมกันนะคะ ถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะ รูปซุ้มอีกฝั่งนะคะ เอาคนออกแล้วสติกเกอร์มาปิดแทน แวะมาตรงนี้คนอาจจะเปรี้ยวปากได้นะคะ รอบหน้าเราจะไปล่ารางวัลงานวัดนะคะ นี่ก็เอาปิดท้ายนะคะ บ๊ายบาย